มันโดนไอ้มิไข่ดิเออสวย จ่ายเยอะจ่ายเยอะแล้วพี่ตีได้ปะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่ออกไม่ออกด้วยมีคอมเฮียคอมโบจัด เงี้ยคอมโบของใจ
เอาอะไรมอส
โห
อะไรอะแรดเหรอแรดคิกซี่
ไว้ก่อนแล้วกันนะ
และก็ดีนะเอาปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมอสแรดก็โหด
ต้นเกมมาช่วยคุมให้
เอาไหมพี่ เออมันรู้ละ ฟ้องเข้าไป
เรียกว่าตอดไอ้สัตว์ของมันลงตอด
อ๋อ ไอ้ก็รอเล่นอยู่อ่ะอย่าเผื่อมันมา
เริ่มบูจบบน
นี่จะตายแล้วเพื่อน
โอเค
มันจะกดสอง
โอ้โหเสียปิ๊กไหมเนี่ยไม่เสียรอดไป นกพิราบแม่งบินช้าโชคดีจัด
มิกขึ้นบนมิกขึ้นบนโรเลออนขึ้นบน
ได้ผมเกิดลิออนนะ
เราไฟไหวปะวะ
ไปไม่ไหวไปไม่ไหวมันสี่อ่ะมันเก่งกว่า
มันเป็นโลลิออน
มิกมาปิดอีกทีนึงอ่ะถ้าพี่ทำมันเลือดเหลือคนละร้อยผมใส่ทีเดียวตายหมด
ไม่ ไอ้มิกูเอาฝั่งนู้นเอากอนใหญ่
ร้านได้มอส สามโอ้
เย้ยโดนนกฉก
เฮียนกมันฉก
เฮ้ยเจ็บเยอะนะ อยากก่อให้อีกที
ทนฟิกทนฟิกทนฟิก
เจ็บเยอะนะ เออไม่ตายอีก
ไม่ได้เข้าไม่ได้
ต้องรอมีตัดฮิวอะ
ทนฟิกไปแล้ว
เอาตัดฮิวชิ้นแรกเลย
4 นาที 15ไปปั๊มโทนก็ได้พี่มันไม่มีฟิกอะ
โอ้โหตอนนี้ถ้าตัดฮิวนี่โหดจัดเลยนี่หว่าตัดสามตัวแบบนอนๆอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวบอลออกเองมาไม่ต้องออกนะ
ได้ได้ได้
เออน่าคุ้มกว่า
เวลิส วู้ฮู้เล็งหน่อยเว้ยมึงไงสัตว์
เดี๋ยวมึงโดนมันเลงนะ ท้าทาย
ตาย
อีนี่ท้ากู เฮ้ยไม่เห็นว่ามาวะมาอยู่อ่ะมันโดนไอ้มิไข่ดิเออสวย
เวอร์เซียนไอ้สัตว์ หายทั้งแก๊ง เอาหน่อยมาร์คเฮ้ยมีมาร์คต่อยบัค
ไอ้เจ้ยเอ้ยตัวต่อยเข้าไปในพุ่มนะแต่ว่า damage ไม่พอว่ะ
ต่อยเข้าไปในนั้นแล้วมันจะติดสตันเหรอใครอยู่ในนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ต่อยเข้าไปในนั้นแล้วมันติด stun ไง
คลิปกลางไปแล้วพี่หาอะไรทำเลยจะได้ไม่ว่าง
ปา
แล้วไม่อะไรแท็กไปแล้วหายทำเลย
มาโอ้ยเฮียไม่รู้จะมาการทำเฮียอะไรสู้ก็ไม่ไหว เฮียเป็นหน้ามันก็
กลางต้องกลางต้องเป็นเวฟไหมนี่หว่าเนี่ยอันเนี้ยได้ตอนมันมีอันเตีย
เนี่ย
เฮ้ยมันจ่ายหมดมันจ่ายเยอะจ่ายเยอะจ่ายเยอะแล้วพี่ตีได้ปะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่ออกไม่ออกด้วยมีคอมเฮียคอมโบจัดเฮ้ยรอดหมดเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยรีมิกเฟลเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฟลไอ้มอสเฟล
เฮ้ย
2 1 แลก 2
ไม่ fail ตายสองตายสอง
อ๋อ
เราก็พลิกไปถ่ายกลับ
โอเค
ไม่
มาเหมือนกัน
นี่ยังกล้าพูดไปเฟลกัน1
เชี่ย
แลก 2เนี่ยโอ้โห มันต้อง
ได้ shutdown ไปเลสอยู่อะ
เมื่อกี้สวยสวยกว่าเมื่อกี้คือไม่มีแล้วนะ
คุ้มป่ะ
มันทำอะไรอ่ะมายากลนะ
มันโถมแล้วมันโถมกูหมดแล้วมันก็ลึกมันโดนมึงผลัก
สองทีผักสองทีมอส
กูฟิก แล้วกูฟิกอติให้มันอยู่ในป้อมมีม้าผลักต่อไอ้เหี้ยแม่งรอด
เฮ้ย
แปลกๆว่ะ
เล่าเป็นนิยายเลยไอ้สัตว์มันรอด
ทำไมมันรอดวะ มึงว่ากูได้ตัดฮิวก่อนเถอะ
เฮ้ยอย่าบอกนะแค่ชิ้นเดียวเนี่ยออกนี่แหละแสดงให้ดูแล้วนะตัดนิ้วมีผลยังไง นี่เป็นอะไรกูหนาเนี่ยอุ้ยเดินไม่ออกบั๊ก อะไร
ตายกูนึกว่าพูดกูนึกว่าบ่นเหมือนไม่มีอะไรไอ้เหี้ยตาย เฮ้ยดูเราจะ
ลงมาได้ป่ะลงมาได้ป่ะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ผมขึ้นบนนะผมไม่ไปนะมีไปมันอาจจะ5นะเดี๋ยวบอกอีกทีเดี๋ยวกระซิบบอก คีราเพิ่งเกิดนะ เวเลสไอเวเลสไปเวเลสไปเวเลสไป
เฮ้ย มึงเดินทะลุอันติกูยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยลมเก๋ป่าวะอันติกู
สวยได้อยู่
แล้วก็จะจ่ายทำไม
เนี่ยอันติเลยนะ เก๋อย่างนั้นล่ะ ไม่ต้องอะไรนะมอคนเดียวน่าจะพอเออเออมาแดงดีกว่า
โอเคเราไปแรงเลย
โอ้ไม่โดน
กูคีร่าไหวปะวะไหวไม่ไหวมอสลองให้แล้วไปละ
ไม่ไหวลองแล้ว
<laughs> เออดีว่ะนี่แหละครับเขาเรียกประสบการณ์สำคัญ <laughs> ไอ้เอ้ยแต่โอเครอด แต่จะช้ากว่านี้นิดนึงอะมึง เวเลสโดดไปแล้วเวเลสโดดไปแล้วเวเลสโดดไปแล้ว What เฮ้ยถ่ายสอง
ถ้าอย่างนี้ป้อมล่างน่าจะแตกว่ะถ้าเราไปบนตาม เอาให้ชนะสวย
ชนะ
แลกกับป้อมล่างไป ดันกลางคนหนึ่งก็ดีนะกลับกลางคนหนึ่งก็ดีนะ
โอ้
ไอ้คีร่าแอบอยู่พุ่มอัลมอนด์
ต้องไปทางแก๊งพุ่มแอลมอนนะ
อยู่พุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มนี้
ผมมงแอลมอนพีไปละ โอเคถ่ายสองถ่ายสอง
อุ้ย
เฮ้ยอันติแม่นเอ้ยเพื่อน
อุ้ยสวยสวยสวย
เหี้ยเลิกเล่นแล้ว
ตีโดนเพื่อนตีโดน โอ้โห
ตาย
ไปห้าได้เหม็นไหมครับไม่ครับแต่ถ้าไปห้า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 เนี่ยเหม็นอะไรของมึงเนี่ย มึงคอมเมนต์อะไรวะแต่ละอัน
ไอ้เสือกทางรีมิกซะด้วยไอ้เหี้ย มันก็ไม่ปล่อยนี่มันก็ไม่ปล่อยดอกกูวะ
ตัวเลยจะเชื่อ เงียบเลย เงียบเลยตัว
ไอ้เหี้ยงงเลยแต่ละคอมเมนต์เงยหน้ามาสาระไม่ค่อยมี
เลย
ตูเลน่าโดนนั่นน่ะ
ไม่มีฟิกอะมิกไปช่วยด้านล่าง
โดนปะวะ อ๋อถ้าแอบอยู่ไม่น่าโดน
ฝากด้านบนหน่อยเอ้ยทั้งวันเลยสัตว์ไม่มีอะไรแท้ๆอ้าวมีเลย
เฮ้ยได้อยู่อย่างงี้ได้อยู่
นี่เลยนี่เสร็จโจโสเจ็ด
คีย์บอลมีไปบนนี้ไปบนนี้ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอา เพื่อนมาก่อนเอาเพื่อนเข้ามา
มึงอย่าผลักมันเข้ามาดิ อ้าวกูตาย
เอา โอ้ยทำอะไรไม่ถูกกันเนี่ยให้ผมทำไงอะ
มึงผลักมันออกไปดิกูจะตายแล้วกูรับให้หมดแล้ว
ทำไม มันติดส มีหมาเพิ่งสอนกูไปเองผลักเข้าไปยุติดสตัน
มึงเห็นมันติดมันแล้วเมื่อกี้
กูก็เรียนไม่ถูกแล้วอาจารย์คนละคนนะ
มันติดตรง ไอ้สัสมันติดตรงขอบวงไอ้สัส แม่งเอ้ยเสิร์ฟถึงที่ไอ้เหี้ย
ถ่ายเก่งแล้วด้วย
ไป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 
นี่มีฟิกเกอร์
สวยสวยสวย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยสวยมาร์ค
เฮ้ยสวยพี่ ช่วยหน่อย
ได้นี่ได้นี่ ไงคอมโบของใจ
ใครเอาใครดี มึงอุ้ยโอ้โหหม่งเลย
เฮ้ยใจเย็นอันเนี้ย
ขมิบตูดดีเกิดขึ้นนะ เขาเรียกว่าเกร็งกล้ามเนื้อ
กดปุ่มไหนวะกดกระมิบตูดเนี่ยปุ่มไหนวะเนี่ย
เอา ไว้อยู่ครับมี
แต่เขาก็ไหวเขาก็ไหวเหมือนกันแต่เราก็ไหว
เขาไหวเราไหวอยู่เนี่ย
เอาบัฟไหมถ้างั้นอะเราเร่งเกมหน่อย
ตะโกน ตะโกนไม่ช่วยเลยเอาของเนี่ย จะได้ทำป้อม เวเลสกลาง มีคนเดียวนะ
ไหวไหว เฮ้ยไม่ไหวเฉยไหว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 
มีคนเดียวนะ
ไหวไหว เฮ้ยไม่ไหวเฉย
โอ้โหเอาด้วย
<laughs> เชี่ยมึงมันก็โดนอย่างเงี้ยเหรอ
ระวังเวเลสนะมันจ้องไฟอยู่นะ
ผมปิดตูดให้อ่ะ
เอ้าโดนดึง
มีใครเห็นแครี่เราไหม
ได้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 มิกเอาถ่ายมา
เชี่ยแม่งหลบไปสัตว์
โอ้โห สวย สวย
รอดได้ไงวะ
มันดูอยู่กลางดงโอ้ยกูดูอยู่
กูอยู่ข้างหลังมึงรอดได้ไงเนี่ยเหี้ยแบกเลยเอาไว้หนึ่งรอเดี๋ยวกด dislike ให้
นั่นนั่นน่ะคิล่าจะมาแต่กันให้คิล่า
มีกันให้ด้วย สงสารเลยเฮียสงสารจริง เฮียเกิดคนแรกอะ
มึงเคย
อะไรเนี่ย
เห็นคนวิ่งชนกระจกปะ
<laughs> แล้วค้างฝ่ายจอยเลยอะ ช็อตนี้แม่งน่าสงสารจริง
เป้งแบบ เป้งเลยเป้ง